สวัสดีครับ นี่คือรายการ Forcecast Gaming วันนี้ผมอยู่เกมที่มีชื่อว่า Payday 2 วันนี้นะ ผมก็จะมา อธิบาย skill ของสาย Enforcer กันบ้าง ซึ่งเรียกว่าผมไม่ได้อัพเลย <laughs> อัพแค่ skill ขนของนะฮะ skill แรกฮะ Unlocking the Enforcer นะฮะ เมื่อเราปลดล็อก skill นี้นะ เราก็จะสามารถอัพ skill ของสาย Enforcer ได้ต่อไป นะ แล้วเมื่อเราปลดล็อกแล้วเนี่ย เราก็จะได้ equipment ที่เรียกว่า armor bag มานะฮะ skill แรกของ tier 1ฮะ Oppressor Basic นะฮะ ปืนของเรา จะเขาเรียกอะไรอ่ะ มีปืนของเราเนี่ยจะแรงขึ้นนะฮะ กับพวกศัตรูที่ alert แล้วก็คือแบบถ้า alert แล้วอย่างเงี้ย ที่แบบมัน detect เราแล้วไม่ว่าจะ stealth หรือว่าไม่ stealth นะฮะ ถ้ามันขึ้นว่า detect นะฮะ detect เราแล้ว ก็คือหยิบปากกระบอกปืนอะมาชี้เราแล้วนะฮะ ปืนของเราเนี่ยจะแรงขึ้น 25% ถ้าเป็น ace ก็ 50 นะฮะ Bullet Storm Basic นะฮะ หลังจากที่เราวาง Armor Bag แล้วนะฮะ เราสามารถยิงได้อย่าง Infinity ไม่ต้อง reload ด้วยนะ จากข้อมูลที่ได้รับจากเพื่อนผู้มีประสบการณ์มานะฮะ เราสามารถ เรียกว่ายิงปืน ได้อย่าง อิสระก็คือไม่เสียกระสุนนะฮะ without depleting your ammo for 5 seconds ก็คือ 5 วิเนี่ย มึงยิงได้โดยไม่เสียกระสุนเลย ถ้าอัพเป็น ace นะฮะ จะสามารถ ยิงได้นานขึ้นอีก 10 วิก็คือ 15 วิ นะฮะ นะ แล้วก็ข้อควรระวังฮะ มันไม่มีผลต่อ Grenade Launcher นะฮะ Transporter Basic นะฮะ ขณะที่เราแบกของอยู่บนหลังเนี่ย เราจะเคลื่อนที่ไวขึ้น 50 เปอร์ จากปกติเราจะแบกช้ามากฮะ ถ้าอัพเป็น ace เนี่ย เราจะสามารถปาของไกลขึ้น 50 เปอร์ Pumping Iron skill ของ tier 2 Basic นะฮะ การโจมตีระยะประชิดของเราเนี่ย จะแรงขึ้น 50%ต่อพวกศัตรูที่ไม่พิเศษ ถ้าเป็น ace ก็พิเศษด้วย นะ ก็เอาก็อะไรเพิ่ม damage ให้กับพวกพิเศษด้วยนะ Underdog ฮะ skill basic เมื่อเราถูกล้อมด้วยศัตรูมากกว่า 3 คนขึ้นไป นะ เราจะได้รับ damage โบนัสก็คือยิงแรงขึ้น 15 เปอร์ นะฮะ ถ้าอัพเป็น ace นะฮะ เมื่อเราโดนล้อมมากกว่า 3 ตัวขึ้นไปนะ เราจะรับ damage น้อยลง 15 เปอร์ฮะ เหมือนหมาจนตอกนั่นเอง Die Hard ตายยากนะฮะ Basic เราสามารถใช้ปืนหลักได้แล้วใน Bleed Out ก็คือหลังจากที่เราล้มนะฮะเราสามารถใช้ปืนหลักได้ ถ้าอัพเป็น Ace นะฮะ เกราะของเราจะรีไวขึ้นนะฮะ Recover Rate รีไวขึ้น 15 เปอร์นะฮะ Tier 3 Shotgun Impact ปืน shotgun ของเรานะ จะดีดน้อยลง 25%ถ้าอัพเป็น Basic แต่ถ้าอัพเป็น Ace จะเพิ่ม damage ให้กับ shotgun 35 เปอร์ Stun Resistant เรียกว่าเขาเรียกอะไร flashbang นะฮะ จะ รับผลจาก flashbang น้อยลง 25 เปอร์ ถ้าอัพเป็น Ace จะรับน้อยลงอีก 50 เปอร์ ก็คือเป็น 75 เปอร์ นะฮะ Tough Guy เรียกว่า จอเราอะทุกครั้งที่เราโดนยิงนะฮะ จอเราแบบสั่นแล้วมีเสียงจึกจึกอย่างนี้ใช่ไหมเออ อย่างนี้นะฮะ ถ้าเราอัพเป็น Basic เนี่ย มันจะสั่นน้อยลง 25 เปอร์นะฮะ เมื่อเราได้รับ damage แล้วก็ ถ้าอัพเป็น Ace นะฮะ เลือดตอนที่เราล้มลงไปเนี่ย ก็จะมีเลือดเหมือนกันใช่ไหมก่อนที่แบบเราจะยิงปืนไม่ได้อย่างเงี้ย เออ มันจะเพิ่มขึ้นมา 25 เปอร์ฮะ เtier 4นะฮะ skill Berserker Basic นะฮะ เมื่อเลือดเหลือน้อยนะฮะ เขาเรียกอะไรอะ เมื่อเลือดเรา มันอธิบายนะฮะว่า เลือดเราลด damage เราเพิ่มนะฮะ คือมันพาม เมื่อเราเลือดน้อยกว่า 25 เปอร์นะฮะ เราจะสร้าง damage ระยะประชิดและเลื่อย แรงขึ้น 25 250 ถามเถอะฮะ ใครมันจะบ้าเรื่องขนาดนั้นใกล้ตายจะไปบวกอีกเหรอ แล้วก็ถ้าเราอัพเป็น Ace นะฮะ ถ้าเราเลือดน้อยกว่า 25 เปอร์นะ เออ อันนี้ค่อยมีประโยชน์นะฮะ damage จะแรงขึ้น 2 เท่ากับปืนระยะไกลนะ ก็คือปืนนั่นเอง ข้อควรระวังฮะ ไม่มีผลแต่ grenade launcher อีกแล้ว Ammo Specialist นะฮะ ก็จะคล้ายๆกับ Doctor Combat Combat Doctor นะฮะ ใน skill สาย Mastermind ก็คือถ้าอัพเป็น Basic เนี่ย เอา Ammo Bag ไปได้ Ammo นะ Ammo Bag ไปได้ 2 อัน แล้ว ถ้าอัพเป็น Ace เนี่ยหนึ่งกระเป๋าเนี่ยจะมีกระสุนมากขึ้น คืออะไร สามารถใช้ได้มากขึ้น 2 เท่าอะฮะ ก็จะเหมือนกับ Combat Doctor เหมือนกัน Shotgun CQB นะฮะ Basic ก็คือ reload ไวขึ้น 50 เปอร์สำหรับ shotgun ถ้าเป็น Ace เนี่ย เราสามารถคลิกขวาเล็งปืน shotgun ได้ไวขึ้น 125%ไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเงี้ย ตามสมชื่อ CQB Tier 5 ฮะ Hard Boy เลือดร้อนนะฮะ ถ้าเป็น Basic กระสุนตรงเป้านะฮะ จะแม่นกระสุนตรงเป้ามากขึ้นนะฮะ 20 เปอร์ เมื่อเรายังไม่ได้ยิง เข้าใจปะเอ๊ะ เมื่อเราไม่ได้เล็งพูดผิด คือแบบคลิกขวายังไม่ได้คลิกขวาอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเราอัพเป็น Ace เนี่ย จะมีผลต่อกับทุกปืนนะฮะ Fully Load นะฮะ Basic ก็คือเราเอากระสุนไปได้มากขึ้น 25 เปอร์ Ace นะฮะ กระสุนที่เราได้จากการเก็บจากศพอะฮะ จะได้จากศพหรือว่าจากกระเป๋าด้วยผมไม่แน่ใจนะ จะได้มากขึ้น 175 แต่กระเป๋าปกติ มันก็ กระเป๋าปกติมันก็ให้เต็มอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นน่าจะจากศพมากกว่านะฮะ ข้อควรระวังฮะ ไม่มีผลสำหรับไอ้ระดับ Ace เนี่ยฮะ ไม่มีผลสำหรับพวก Custom Shotgun Ammo ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู มันคืออะไร มันจะเป็นกระสุน shotgun พิเศษนะ เช่นปืนนี้ผมใช้กระสุน shotgun พิเศษ ก็คือเป็น03ตัว buckshot นะฮะ อันเนี้ยฮะ ก็คือ Custom 5อันเนี้ยฮะ คือ2อันเนี้ยซ้ำกัน โอเค ก็คือ4อันเนี้ยฮะ เขาเรียกว่า Custom Shotgun Ammo นะฮะ สักครู่ โอเคครับ กลับมากันต่อ เมื่อกี้เผลอกดหยุดอัดไปนะฮะ ต่อมาก็ต่อ skill Portable Saw นะ ก็คือเขาเรียกว่า ปลดล็อก OVE 9000 Portable Saw นะฮะ ให้เราใช้ได้ เอาเป็น Ace เนี่ย จะเอาใบเลื่อยไปได้มากมากขึ้น 1 อัน โอเค ต่อไป skill Carbon Blade skill ของ tier 6 Basic ฮะ เราจะเปลี่ยนจากการใช้ใบเลื่อยเป็นใบเลื่อยคาร์บอนนะ ซึ่งมีอะไรมีผลมากขึ้น 20 เปอร์นะฮะ ถ้าเราอัพเป็น Ace เนี่ยนะฮะ เราจะเมื่อเราอะไร attacking enemy with OVE 9000 portable saw weigh it down 50% less than before จุดจุดจุด wear it down 9 50% rest ไม่มี for ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าที่รู้ๆอะฮะ ก็คือมันก็จะเพิ่มผลมากขึ้นอีก 20% แล้วก็สามารถใช้เลื่อยนะฮะ เป็นอาวุธรองได้นะฮะ ปกติมันจะอยู่ในอาวุธหลักนะ skill สายเกรียนอีกอันหนึ่งของ Enforcer Iron Man นะ หรือว่า Man of Iron นะ ที่เขาเรียกกัน ก็คือ ปลดล็อกนะฮะ ปลดล็อกไอ้นี่ฮะเขาเรียกว่า Improve Combine Tactical Vest อันนี้นะฮะ Armor ฮะ Require the Man of Iron skill นะ ซึ่งแม่งไม่ตรงกับชื่อ skill skill ชื่อ Iron Man แต่นี้ Man of Iron เห็นไหมฮะ ซึ่งสังเกตนะ อันนี้คือเกราะสูงสุดที่ถ้าไม่อัพ skill จะได้มาคือ 77 แต่ถ้าอัพอันนี้เข้าไปนะ เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวนะฮะ 145โหยจริงอะไรจริง โอเค กลับไปสู่ skill นะฮะ แล้ว ถ้าเราอัพเป็น Ace เนี่ย เราสามารถเอาอาวุธระยะประชิดเนี่ย ตบโล่นะฮะ ให้มันล้มได้นะฮะ แล้วก็สามารถวิ่งไปด้วยยิงไปด้วยขณะวิ่งได้แล้ว Overkill นะฮะ อัพถ้าอัพเป็น basic นะฮะ เมื่อเราใช้ลูกซองหรือเลื่อยนะฮะ ฆ่าคนหรือฆ่าอะไรก็ตามนะฮะ จะได้รับ damage bonus เพิ่มขึ้น 75% เป็นเวลา 5 วิ Ace นะฮะ ไอโบนัส damage เนี่ย จะอะไร มีผลต่อทุกปืน แล้วก็ skill เนี่ย อะไรอะ skill อะจะอะไรวะ แต่ว่า skill อะยังต้องเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ว่า skill ยังจะได้รับอะไรอะจะได้รับโบนัสต่อเมื่อเราใช้ลูกซองต่อเรื่อยเท่านั้น เข้าใจหรอปะแบบเราใช้ลูกซองยิงฆ่าใครก็ได้ปึ้ง แล้วก็ใช้ปืนอื่น ยิงต่อได้นะฮะ แต่ว่าถ้าไม่อัพก็คือต้องใช้ลูกซองเท่านั้นถึงจะได้รับ damage bonus ข้อควรระวังไม่มีผลต่อ Grenade Launcher อีกแล้ว <sighs> สำหรับคลิปนี้นะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เย้